โดยสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สุขุสุคนเนาะหรือว่าจะเป็นพี่น้องพังพังไทยพังลาวหรือว่าต่างประเทศก็มาพบมาพ้อกับสาววาสนา Channel อีกคือเก่าคือเดิมตอนเช้าๆเนาะ มื้อนี้ก็ถือว่าอากาศดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะอากาศบดๆเย็นๆเนาะมื้อนี้เนาะฝนสิตกบ่เนาะก็ฮ้อนยามฝนได้ได้นี่เนาะ โดยมื้อนี้จะได้เดินทางมาหาสาวสุกเนาะ สาวรุ่นใหญ่พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะมาถามไทยเบิ่งขึ้นเปิดใจมาแล้วก็มีคนมาโอ้มาลมขึ้นแล้วบ่หรือว่าจังไรเนาะมีหนุ่มๆเขาทักทายเขามาแล้วบ่ทาง เอฟ ซี สาวาสนากะยังบ่หลายเด้อเนาะมีด้ามคนพ่อแม่พี่น้องไอ้คอเขามากะเพิ่นก็ได้คุยอยู่ผ่านๆเห็นว่ายังบ่ทันได้เข้าข้อกันแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ทักทายเขามาหากันได้อยู่เพิ่นยังเปิดไฟเขียวอยู่เด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวาสนาเด้อ โดยปะสาวาสนาจะข้าเข้าไปทักทายสบายดีขึ้นอีก
โอ้ยสบายดีเด้
สบายดีเด้
โดยสบายดี
อเนาะ
อ
เด้อ
เจ้าสบาย
ที่
<laughs> เนาะ
มาเป็นครั้งแรกเฮากะ
อืม
เลย
ทางเราเป็นมาอาครั้งที่สองเนาะ
มาครั้งที่สอง
โอ้เพิ่นเข้าเสมอได้มาครั้งที่สองแล้วเนาะ
สวัสดีเนาะ
เลย
โดย
ทางบ่เสิร์ชหรือว่าซาบัวได้มา
ทางดำอิด
ครั้งแรกครั้งแรกทางใดเนาะ
แมน
แม่น
ก็สิขออนุญาตถามชื่อเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเนาะ
ทางเจ้าก็อยากถามเพิ่น โดยโดย
ก็ขอโทษนำชื่อไว้แล้วอ่ะ
ก็สื่อ สื่อซุก
โอ้สาวสุกเนาะ
อายุจักปีแหละเว้ย
สี่สิบสี่แล้ว
โอ้สี่สิบสี่ยังแจ๋วพี่น้องเอ้ย
ยัง
อ้าว ยังเจ้า
สี่สิบสี่ยังแจ๋วอยู่เนาะ
ยังเก่าเลยเลย
อื ม
เบื่อ
ปกติเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดจังซั่น
เอาที่แต่มันนี่
แต่ละมื้อ
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วแต่ละมื้อก็เฮ็ดเวียกเรือนเวียกซ่านนั่นแหละเฮ็ดหมดทุกอย่างแหละ
อื
อ่า
ม อันอนุญาตนำสดในดนแล้วบ่สดมา
โสดมาโหสิบกว่าปีกับสาวและ
โอ
ลูกก็บ่แม่นสาวเอ็ดแต่บ่ลูก
้ คือว่า
อืม
สาว
ลูกก็จนเป็นพนักงานเรียบร้อยเลย
แม่นเขาเป็นทหารแล้ว
อืมโดยโดยโดย
สบายนะเนาะ
ก็คือในโสดในมาประมาณยี่สิบปีนี่ คนคุยนี่บ่มีเลยบ่คือแบบใด
คุยกับแบบเขาก็คุยเล่นคุยหัวไปซื่อๆแหล้วเขาบ่ได้จริงใจกับเราเนาะ
อื
คุยแบบผ่านๆเนาะ
อืม
ม
ผ่านๆไปซื่อๆนั่นแหละ
อื ม
แบบมารู้จักแล้วก็เศร้า
เรา
โดยโดยโดย เฮ็ดนาคือกันไผจะนำพาก็ลูกชายได้บ่
เฮ็ดลูกชายก็บ่ได้เฮ็ดแล้วเดี๋ยวนี้นะ
โอ้
ค่ะเพิ่นผ่าตัดนี่บ่ได้เฮ็ดแต่กี้ก็เฮ็ดกับลูกกับหลานนั่นแหละหลานก็ไปกรุงเทพปี ปีกายเนี่ยเฮ็ดอยู่หลานยังอยู่อะนะ
อื
ปีนี้จักได้เฮ็ดจักบ่แล้วย้านบ่ได้เฮ็ดก็บ่จักบ่มีผู้ไทย
ม
บ่มีผู้ครับ
ชายก็ผ่าตัดมา
แม่
หลานเอาไปกรุงเทพ
แม่
โอ้
มีลูกจักคนนะเอ้ย
ลูกผู้เดียวนั่นแหละ
อื
อืม
ลูกโทนผู้เดียว
ม
ลูกชายโทนว่าซั่นซะเนาะลูกชายโทนก็ไปเป็นพนักงานซ้ำ
แม่แม่
<laughs> แม่ก็อยู่คนเดียวบัดนี้
อยู่กับนั่นอยู่กับยายเด้อยู่กับหลานน้อยอีกผู้หนึ่ง
หลาน
อืม
โอ้
เลี้ยงลูกน้องสาวสองคนเด้ผู้หนึ่งอะส่งไปแล้วส่งไปกรุงเทพ <laughs> ยังผู้น้อยนั่นแล้วก็อยู่กับแม่แหละ
อยู่ได้แม่แน่เนาะ
อาสักทีมงานนะพากันหาครูให้เพิ่นเนาะ บางเทื่อได้ครูมาช่วยไทยนา
มีอยู่บ่ผู้สิมา
ได้สีดำเลยเนาะ
เออ
แม่นแม่นก็สิฮอดช่วงดำนาได้นี่เนาะ
แม่นแหละ
อ๋อผู้ใดสิมาเนาะ
ยันว่าแบบเลือกลมมันยังบ่แม่นแบบบ่มีเพิ่นเข้ามาจริงจังนำซื่อๆเนาะที่ผ่านมานี่นะ
มันบ่มีผู้จริงจังนะแบบลมก็ผ่านๆคือว่านั่นหั้นแหละ
นี่ดิคอยรู้อยู่นะ
เขาก็ เฮาก็ระวังแน่แหละคือว่าเนาะเฮาก็เคยอัน้
โอ มีประสบการณ์แล้วท่านเช่นเนาะ
ประสบการณ์มาแล้วแบบว่า บ่มีผู้จริงใจกับเฮาเฮาก็บ่ได้
โอ้
นั่นสินะ
ถือว่ายังบ่ทันกล้าตัดสินใจนำเนาะ
เขา แม่นลองเปิดเบิ่งว่ามีอยู่บ่
อืมยันมีหลายโพดเลยเนาะชาวบัว
แม่น
เคย
เว้าบ่ได้เนาะยันว่าเนื้อคู่เฮาอยู่ทางไกลก็มีบ่แม่นอยู่แถวบ้านเฮาก็มี
แม่นแม่นแม่น แม่น
ก็แม่น
เปิดมาได้หลายมื้อเลยก็มีอยู่ว่าสากลดมเดี๋ยวนี้
บ่มี
ยังเงียบอยู่เนาะ
บ่มีผู้แท็กผู้หยังเข้ามาบ่
แท็กเข้ามาก็สองสามคนก็หายไปเลย
แม่นอยู่
หาย
เพราะ
เพิ่น
อืม
ว่า
ย้านบ่เนาะ
ย้านก็บ่จักแหละเขาย้านเฮาเฒ่าบ่จักอายุหลายเขามักเด็กน้อยเด้อคุมื้อ
<laughs>
มันเป็นแบบนั้นเนาะมันแบบว่า
ยังยังบ่เจอเนาะ
แม่น พอดี
สมสมมุติว่ามีผู้แบบสนใจและเพิ่นพร้อมจะสร้างครอบครัวนำนี่ก็พร้อมนั้นคือกันบ่ทางเจ้าอีกอะ
เนี่ยก็พร้อมเฮาก็ดูใจกันไปก่อนน่ะนะ
หรือว่าแนวใด โอ้ก็เขารู้จักจักเดือนสองเดือนก่อนเนาะ
เออแม่นแหละ
จึงจึงว่ากันเนาะ
จักหลายเดือนอยู่หั่นแหละ
โอ้
ย้านมันพลาดอีก
โอ้
เอาให้แน่ใจเลยเนาะ
เพราะว่ามี
เอาให้แน่ใจก่อนนั่นแหละ
เพราะว่ามี เอฟ ซี บางคนก็ไปเพิ่นว่าว่า
เออ
บ่อยากคุยโดนนะนะเพิ่นว่า
อื
บ่
เพิ่นก็ค่อนข้างมีอายุคือกันเพิ่นว่า
ม
เสียเวลาคันมา
บ่
แม่น
คุยโลน
เออแม่น
<laughs> แก้ไปแล้วเพิ่นว่า
เพิ่นว่าคันเป็นไปได้
เราก็ต้องรู้จิตใจเขาก่อนแล้วเนาะเราเข้ากันได้บ่เขารับสภาพเราได้บ่เราลำบากอะนะ
อืม
เฮาก็บ่ได้แบบว่าเปิดใจได้
เออ
เขามาลมสองสามมื้อได้สิเอาโลดเนาะบ่แม่นเนาะ
เออเป็นไปบ่ได้
<laughs>
หมายความว่ารู้จักนิสัยใจคอกันซะก่อนเนาะ
เออศึกษากันเบิ่งก่อนว่าเขาเข้ากับเราได้บ่
อืม
อืม
เราเข้ากับเขาได้บ่เขามักบ่เขารับสภาพเราได้บ่นะ
บางเทื่อปึ๊บปั๊บก็จังบ่จักกันแล้วบ่อยากโอ
อืม
แม่นแล้วก็จักหน่อยก็เพิ่นผิดห้องต้องเถียงกันอีกบ่ยาก
เคเนาะ
อืม สิได้เลิกกันอีกแล้วเนาะ
แต่ว่าเราก็เออสิได้เลิกกันอีกแล้วว่า
โดยโดยพี่น้องเลยเนาะก็มีเหตุผลทางเพิ่นเว้ากันเนาะ
โดย
แม่น
ส่วนหลายที่เราเคยไปสัมภาษณ์ก็ส่วนหลายก็ก็เว้าคือกันกับเพิ่นนี่แหละเนาะว่าต้อง
อืม
คุยกันก่อนศึกษากันก่อนพี่น้อง
ศึกษากันก่อนแม่นแหละ
แม่นอยู่
แต่สำหรับเฮา เอฟ ซี เฮาบางท่านก็แบบว่าบ่อยากเสียเวลาล่มเพิ่นว่า
บ่
อายุหลายแล้วเพิ่นว่า
สิเอาโลดบ่
เลยเนาะ
อยากร่วมสองสามเดือนแหละฮู้ใจด้วยเนาะ
แม่นรู้จักบางเดือนสองเดือนแล้วเพิ่นอยากแต่งงานเลย
เออมันเป็นไปบ่ได้ดอกมันต้องเบิ่งกันไปยาวๆแน่
โอ้
ย้านเข้ากับบ่ บ่จักเฮาดีพอเฮาก็บ่จักเขาดีพอจักหน่อยมันบ่บ่เข้ากันจักหน่อยก็เลิกลากันไปอีก
บางเทื่อรู้จักแต่หน้าตาเนาะ
แม่นแหละ
นิสัยเป็นใดอันยังบ่รู้
นั่นล่ะ ก็เลยลองเปิดใจเบิ่งบัดนี้เนาะเอ้ยเนาะ
แม่น
เออก็ยังบ่ฮู้ว่าจะสิถึกหนุ่มทางใดเนาะ
บ่เคยเปิดจักเทื่อเนาะก็สิเปิดจนมันวางนี่
เออ
หลายปีมาแล้ว
มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สองว่าซั่นซะเนาะ
มื้อที่สองซะมื้อนี้อะ
เพราะว่าหลังจากเพิ่นนั้นบ่ได้เปิดใจหลายเดือนหลายปีนี่
อืม
แบบครองโสดมาดนนี่ก็สาเหตุเพิ่นเคล็ดเพิ่นว่าเคล็ดกับคนเก่าเพิ่นว่าเออ
เข็ดแล้วว่ะย้าน
บ้านเดียวกันบ่เอ่ย
เขาบ่เข้าบ่ ฮะ
ผัวเก่านี่คือบ้านเดียวกันบ่
คนคนไทยเหนือคนไทยสิโปนไทย
อื
อืมถือว่ามาแต่
ม
ผู้ไทยคือกันนั่นแหละ
ไกลได้ เออ
อืม ผู้ไทย
โดยโดย
นะ
ทาเชโปนเนาะ
บ่าวผู้ไทยสาวผู้ไทยเนาะตะกี้เนาะ
เออบ่าวผู้ไทยสาวผู้ไทย
อืม อันนี้แหละเพลงเขาเอิ้นนะเนาะ
เราผู้ไทยเราผู้ไทย
เอาบ่
สาวผู้ไทยยังคอยบ่
มีแต่คนงาม
อืม อันนี้คือกันเนาะเออสาวผู้ไทยเพิ่นก็
เออ เออ
แม่น
คิดว่าสิเปิดใจเทื่อนี้ก็ถือว่าหาอันคนที่ว่าฮักมักจริงใจแล้วเนาะที่อยากก่อเกิดมาหยังเนาะ
เออหาเอาผู้จริงใจอะแหล้วผู้บ่จริงใจก็บ่อยากเอาปานใด
อืม ย้านเอาไปมาเพราะว่า
เฒ่าแล้วเนาะ
แม่นลมไปลมมาก็เสียเวลาเจ้าของเนาะ
แม่น
นี่ก็ฮอคะแน่ อายุหลายแล้วโอ้ลมกันสิมาตั้งหลักปักฐานพากันสร้างกันชาต่อไปเนาะ
อืม เอา มันครึ่งคนแพงกลายครึ่งแล้ว
<laughs> แต่สิตัวหยวบใช่บ่แม่นเนาะเอ้ยเนาะมีแต่หาคนจริงใจบ่แม่นสิว่าเว้าหยอกกันละมื้อสองมื้อผัดอย่าซะเนาะบ่เอาเนาะ
แม่น เออ
อย่าว่ามีคนแชตมาบ่แม่นบ่
บ่นะ
ๆยังบ่ทันมีอยู่เนาะ
ย้าน
เบิ่งเวลา
ย้าน
หนุ่มๆยังรีบมาจองได้อยู่เนาะ
แม่น ย้านว่ามีผู้บ่าวโอ้ยส่งมาเฮ็ดหยังเด้วะก็ยังบ่ได้แชตมาบ่มีไผแชตมาบ่เอ่ย
เสร็จก็ผ่านไปคุยแบบว่าอ๋ออยู่ซ้ายอยู่แบบนี้แล้วก็แล้ว
มีนำคนนี่เนาะ
หายไปเลย มีคำคน
หายไวอีหลีเนาะผู้บ่าวก็โอ้ยเมื่อยเด้เนาะ
คือว่าหายไปปะ ลมแบบใดเด้คือว่าหายไปหายว่าเนาะ
เออ
ไปตามลมว่าเนาะ
บ่ไปโตกันอีก
บ่แม่นหรือว่า
มัน หลายคนกับบางคนก็ใจเย็นบางคนก็ใจร้อนเนาะบางทีก็
แม่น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 
อืม
เฮาก็บ่เข้าใจดอกคนมันต่างบ้านต่างเมืองเฮาก็บ่ฮู้ดอก
โดย
อืม
อีกอย่างก็คือช่วงนี้ฝนตกเลยเนาะบางเทื่อก็หักหายไปน้ำฝนก็มี <laughs> เนาะ ก็บ่เป็นหยังจักหน่อยก็มาอีกเอ้ย
ผ่านไปจนกว่าจะเจอเพิ่นน่ะเนาะ
แบบแบบผู้ทักเข้ามาเนี่ยส่วนหลายนี่เป็น
แม่น
เอฟ ซี ทางใดเป็นทางไทยหรือทางลาวครับบ่เพิ่น
ที่อันถ่ายวางสองสามมื้อนี่ค่ะนะ
แม่นที่ว่าเขาจะทักมาหาเอื้อย
แม่นที่ที่เขาเขาทักไปหาเจ้า
แม่คนไทยนั่นแหละ
โอ้
โอ้มีแต่คนไทยเนาะ
เออ
ส่วนหลายก็คน
เอฟ ซีไทย
คนไทยก็ไทย
ทางลาวเราได้
ลาวบ่เห็นนะ
ลาวสมอจัดเนาะ
อื
อืม
อืม
ม
สมัยเจ็บเลยล่ะ
เออ
เขาเอาแต่ผู้หนุ่มผู้น้อยและลาวเนาะ
อื
แบบว่าเห็นอายุหลายเพิ่นย้านก่อนเลยเนาะ
ม
ย่านแล้วเนาะ
อืม
มันก็บ่เป็น
ได้ก็ยังสวยอยู่
ถ้าถ้า
หยัง
ได้เนาะ
ถ้าเป็นคนไทยบ้านเห็นเจ้าเปิดใจไทยบ้านเนี่ยเห็นได้สัสิคุยสิลบคือกันบ่ แต่บ้านเราเห็น
ล้อมคันถูกใจกันเนาะคันว่าเขาหลับเขาได้ต้องศึกษากันก่อนนะ
โอ
คือที่บ้านกันเอง้ทางใดกันเนาะเอ้ยเนาะ
อืมนั่นแหละเขา
สิ่งสำคัญก็คือต้องเบิ่งกันก่อนเนาะ <laughs> ผัวเขาจะเอามาเป็นครอบครัวหรือว่าเป็นพ่อบ้านเนาะในมื้อหน้าก็ต้องศึกษาดูใจกันก่อนเนาะ
แม่น
บางเทื่อบางคนนี่ยังบ่ออกการได้ลำผิดดำเดือนนี่เนาะ
แม่น
ยังไหวอยู่ได้
เขาก็บ่ฮู้ดอกเขามีลูกมีเมียอยู่กับประจักษ์เนาะเขาก็ต้องคุยกันเนาะ
อืม แม่น แม่น
เอาบ่อยากมีปัญหานะ
บางเทื่อเพิ่นว่าเว้าว่าสิมาหักมามักว่าเอาเขาดองให้เมื่อเพิ่นหาตัดอ้อยตัดหยังช่วยกันอึกทึกก็บ่ไหวกันแล้วหลักเป็นลูกเป็นเมียมาเนาะ
แม่นเลย
เออเราต้องเอาแบบศึกษาเพื่อความละเอียดว่าซั่นซะเนาะ
เอาชัวร์ๆแล้วเนาะ
แม่นเพราะว่าคือทางเอื้อยเพิ่นนี่เป็นคนที่ออกโซเชียลว่าซั่นซะเนาะเห็นแบบเปิดเผยหั้นนะเป็นคนที่ทักเข้ามาเนี่ยเพิ่นบ่ได้เปิดเผยเด้ซะว่า
อืม
โดย
ก็แม่นแหละเพิ่นเพิ่นเฮาเพิ่นบ่ได้เห็นเฮือนซานเขา
เออเว้าสองต่อสอง
เพิ่นได้เห็น
แม่น
อันนี้เพิ่นเขาเพิ่นเห็นอะ
ประวัติเนาะ
แม่นเผยหมดทุกอย่างนะ
อืม
เออ
เนาะ ก็คือต้องให้เอื้อยเพิ่นก็ขอให้พบเนื้อคู่ ไวๆแม่น
ไวๆบ่
สาธุ
ก็ขอให้คนจริงใจอีก
เพราะว่าช่วงนี้ก็ฝนตกเลยเนาะอยาก
อืมฝนตกแล้วอยากดำนาแล้ว
มีคนมาไถให้ไถนาให้
โอ้บ่หาแต่ไทยให้ไทยหน้าเลยเนาะ
<laughs> มาลำเลยได้บ่
มาดำรถ
บ่หาแต่ดำได้ชาวาดอันชาวนั้นได้หาชาวบัวหากันกบกันเขียดแล้วเว้ยเนาะเออ
ขุดกบขุดเขียดน้ำกันบ่
แม่น บ่ติเด้อเนาะ
ที่ที่ผ่านมาเฮ็ดนานี่ได้เข้าหลายบ่ได้
ก็เฮ็ดแต่พอได้กินนะบ่ได้เฮ็ดหมดเด้
โอ
อื้
บ่ได้เฮ็ด
เฮ็ด
ม
เบิดเนาะ
ซ้ำแห้งตัวเองเขาอัน้
โอ
เขาปลูกดำ เป่าสองเป่าหั่นนะ
อื
เราบ่ได้เฮ็ดหลายเราบ่ได้มีคน
ม เฮ็ดหลายก็เมื่อยเจ้าของเลยเนาะ
อ่าก็มีแต่ตะกี้อยู่กับลูกกับแม่สองคน้เท่านั้น
โอ
อืม
เฮ็ดพอได้กินกุ้มครอบครัวแล้วพอเนาะ
พอได้กิน
เฮ็ดหลายก็บ่อยากขาย
อยู่สองสามคน
อืม
เฮ็ดหลายก็มันแพ้เหือแพ้แรงเจ้าของเนาะอันนี้เฮ็ด
เมื่อยเด้
ตะกี้อย่าเรียรอกับบ่ได้เฮ็ดดอกเพราะว่ามีแต่พิมพ์เนาะมีแต่
ผู้เดียว อืม
อืม
ลูกชาย
โดย
ตอนเข้าโรงเรียนก็บ่ได้เฮ็ด
อืม
อยู่แม่เฒ่ากับหลานเท่านั้น
อีกอย่างก็ช่วงทางลูกอีกหน่อยเนาะ
ลูกยังน้อยเพิ่นก็บ่ได้นั่น
อืม ก็เลย
ไผสิมาไทยมานั่นเฮา
ป้าให้เอื้อยน้องเฮ็ดบ่ไล่บ่ซะ
แล้วนอกก็เฮ็ดอยู่มันมีหลายถุง
อืมเฮ็ดบ่ไหวเนาะ
เออถุงหนึ่งก็ให้อ้ายได้เฮ็ด
น่าจะเพิ่นชาบัวมันสิอึดบนเฮ็ดหลายบนเฮ็ดบัดนี้เนาะเอ้ย
อืมนาแม่ นา
เราก็
อืม
ก็บ่ได้
ต้องแบ่งกันแน่บัดนี้นะเฮ็ดคือถ้าเอื้อเพิ่นก็
อ้ายเพิ่นก็เฮ็ดแต่พออันส่ำว่าพอได้กินเพิ่นน่ะเพิ่นก็เฮ็ดหลายเฮ็ด
นั่นแหละ
อืม
การ
อีกอย่างก็มันสบายเลยเนาะเฮาแบบว่ามีแต่ซื้อของกลับว่าซั่นๆเนาะข้าวเฮามีเด้เนาะ
เขาเฮามี
อืมใครกลัวสิไปหาซื้อข้าวพร้อมของกลับพร้อมโอ้ยบ่ไหวแล้ว
แม่นเลย
โดย
เขาแพงซำเนาะสอบหนึ่งก็เป็นเ
อืม อืม
เดี๋ยวนี้
จ็ดแปดแสน
แม่นเดี๋ยวนี้เขาอัน ข้าวเจ้าก็แม่นสอบละล้านเนาะโลหนึ่งตั้ง
อื
โอ
ม
สามพันเลย
้
พระเจ้าแพงกลัวอยู่แล้วแต่ไหนมา
ซะอาปีหน้าข้อยสิเฮ็ดแต่ข้าว
ห้าสิบโลนี่บ่
เจ้าก่อน
อืมห้าสิบโลนี่ล้านหนึ่งเลยโลหนึ่ง
ห้าสิบโลนี่ล้านหนึ่ง
อ๋อ
สามพันเจ้าก็คิดเอา
ว้า
อ๋อข้อยเพิ่นเอาไปเกลือไก่ซิ
แน่เจ้าก็เอามา
เจ้าไปหู้คือหยดเนาะ
เจ้าบ่ฮู้หยังเนาะ
ขาย เอามาขายให้เอื้อยโล
อืม เออ
<laughs>
ขาย
บ่
บ่หู้ของ
มีแต่
ข้าว
แพงเนาะ
เออ
ข้าวข่อยข่อยชีมาข่อยเกลือไก่เลย
อื
อืมข้าวเจ้าข่อยนะ
ม เอ้าเจ้าวัด
เพราะว่าแม่เฒ่าก็เราเป็นความดันแล้วอยากกินแต่ข้าวเจ้า
อื
ตัวเองเพิ่นบ่ได้เฮ็ดข้าวเจ้าปีกายเฮ็ดแต่ข้าวเหนียวก็ไปซื้อเอามัน
ม อืม โดยโดยโดย
จื่อไว้เทื่อหน้าเจ้าเสมยขายข้าวเจ้าเลยเจ้าน่ะ
เนาะ
นาข้าวเจ้า
อืมแม่น
ตักเอาแต่ข้าวเหนียว
หั้นเด้
อืมแม่น
ไปขาย
แม่นคือปีชุดก่อนน่ะก็บ่ได้ฮู้เด้คือบ่ฮู้ว่าเป็นข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียวเด้แล้วไปเอาข้าวเจ้าเบิดถุงหั้นนะแม่นแบบนั้นก็เออเอาใส่ข้าวผิดเนาะเอ้ย
อืม ว้า สำสิกินเนาะ
ทำไปกิน
แม่นกากคือว่างามหั้นนะลกก็เหมือนแต่แต่แต่มันข้าวเจ้า
เจ้าลูกง่ายอยู่แล้วเนาะ
เออเนาะ
นี่ก็เป็นเพื่อนเอื้อยบ่
บ่อันนี้เฮือนแม่เฮือนน้องสาวแต่ให้น้องสาวอยู่แต่น้องสาวก็ไปกรุงเทพ
อืม
โอ้
ไปกรุงเทพแล้วเพิ่นก็เลิกลากับแฟนเพิ่นแล้วก็อัน
อืม
ครอบครัวเพิ่นแล้วก็ป้าลูกให้เอื้อยนี่แล้วก็
อืม
อ๋อ
เขาก็ฮุบไปอยู่พุ่น
อืม
ตอนนี้คือโสดเนาะ
เออก็โสดเราก็ยังบ่นั่นเนาะ
โสนะเพิ่นยังอยู่ทางไกลเนาะยังอยู่พังดอกพังไทยพุ
อยู่ทางไกล
คือเอื้อยได้สะบ่ได้อยากไปไทยบ่
ยังไปทำงานอยู่
แหละคันมันบ่มีแนวหาก็อยากไปแหล้วมันบ่มีผู้หาให้กินก็ผู้หาให้กินก็ใครหรือผู้พาเฮ็ดภาษาเนาะ
อืม
อื
<laughs>
ม
อยากไปอยู่หาจักสิเฮ็ดหยัง
นี่ก็ได้ปัญหาคือคันว่าเราไปก็คือว่าลูก
นี่เพิ่นก็เคยเป็นคนสร้างแหละเนาะ
กับหลานกับแม่
หลานหั่นเด้
อืม
เอาหลานกับแม่แม่น
อีกเด้ค่ะ ผมมีคนเบิ่ง
ภาระเนาะ
อืม
มีภาระอยู่
เอาล่ะคันไปๆมาๆก็สิได้อยู่ไปๆมาๆเพิ่นเฮ็ดงานก็เขาสิเอาซะบ่เขาเอาเฮาดอกเนาะ
แม่น แม่นแม่นเนาะ
คือเป็นรักเป็นฐานเนาะ
คือที่ผ่านมานี่บ่เคยไปที่ผ่านมา
ไปแต่โดนน่ะเด้แต่ถ้าตอนเฒ่ากิมยังน้อยอยู่
โอ
อื้ม
ไปแหละช่วงลูกเรียนน่ะไป
โอ
โอ้้
ไปจนส่งลูกเรียนจบพุ่นยังเคยมา
โอ้เรียนจบแล้วมาอยู่บ้านเลย
เออจนแล้วเรือน
อื
นี่จังได้ย้าย
อ๋อตอนเจ้าสั่งว่านนี่ก็เจ้าไปทำงานกรุงเทพเนาะ
ม
เออ
โอ
อื้
แบบไปหาเงินจน
ม
ไปเออ
เลี้ยงส่งลูกเรียนจนจบมเจ็ดแล้วก็ส่งลูกเข้าเป็นพอ่าพนักงานอีก
แต่พ่อเพิ่นจังว่า ถ้าเราอยู่บ้านแล้วก็คือสิเรียนเพื่อมันบ่ได้ทำนี่เนาะ
โอ้
เออไปตั้งแต่กี้
ได้บ้านก็บ่ได้ทำนี่
ไปๆมาๆหั้นแหละเที่ยวไปเที่ยวมา
อืมตอนนั้นเอ้ยเนาะ คือว่าช่วงตุนกี้ก็มันก็เงินเฮามันก็เครื่องของข้าวของมันก็บ่แพงปานนี้เนาะเอ้ยเนาะ
เลย
บ่แพงปานนี้
เออ
เดี๋ยวนี้ขายเครื่องขายของก็ยากอยู่พุ่นก็ยาก
เลย
โดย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 
คนลาวเราสิไปขายก็บ่ได้เนาะ
โดย
แม่นแม่นละ
เป็น
แต่กี้
แม่นละ
ยากแน่
ยังพออันนั้นได้
โดย
โดย
พอเอพอรับขายได้
อืม
<laughs>
ขาย
<laughs>
เนาะ
เครื่องขายของ
เลย
เดี๋ยวนี้เขาจับแต่ว่าไปบ่มีแนว
อืม
แม่นอยู่
ถ้ามีพาสปอร์ตนี่จับเนาะ บัตรแรงงานเนี่ยเนาะ
บัตรแรงงานอิหยังก็ขายเครื่องผิดประเภทก็บ่ได้แล้วว่าอยู่พุ่น
แม่นแม่น
ต้องเฮ็ดบัตรแรงงานต้องมีคนรับรองเรา
โดยโดย
ไป เฮ็ดหมดทุกอย่างอะนะไปก็ งานบ้านก็เฮ็ดงานอิหยังงานร้านเสริมสวยก็เฮ็ด ร้านอาหารก็เฮ็ดเป็น
อืม
เฮ็ดเบิด
ลูกจ้างเขาเออแล้ว
ทุกอย่างเลยเนาะ
เออแล้วก็ออกมาขายเองช่วงระยะลูกอยู่มสี่มั้ง
โอ้เอามาขายเครื่องเอง
ช่วงเฮ็ดเรือน
ขายยังนะขายเองนะ
ขายกับข้าวตามสั่งขายของแห้งขายพันไปเรื่อยๆขายอันเร่ตลาด
เราก็เก่งนะ
แม่น
นัดตลาดอันนี้
เออได้ขายดีเว้ย
เนี่ยก็พอได้วางนั่นหั้นนะช่วงอันยุคไอ้ ยุคอันทักษิณอยู่อันเด้
อ๋
อ๋อ
เออ
อ
ยุคทักษิณอยู่อันได้พอได้
อืม
แต่มามา
ถ้าว่า
มายึดอำนาจนี่แหละก็แล้วนั่นแหละเนาะ
<laughs>
ยาก
มีคนฮักหนุ่มไทยเนาะถ้าว่าอ้ายเพิ่นอยากให้ไปอยู่อยู่พุ่นได้ซะเอื้อย
ก็อยู่ได้ไปไปมาๆได้เพราะลูกก็ สิค่อยดีขึ้นแล้วว่าเนาะสิค่อย
อ่ะ
เป็นไงแล้วเนาะ
ไปไปมามาอืม
ระยะเพิ่นก็ใหญ่แล้ว
ใหญ่แล้วลูก
ไผสิอยู่นำเฒ่าแม่
ก็ไปไปมามา
ไปเที่ยวไปเบิ่งไงแน่ไปหยังแน่เนี่ยเนาะก็เบิ่งกับ
แม่น
กลับไปกลับมาเนาะ
หลานกับหยังแหละ
แม่นบ่แม่นสิไปอยู่เลยซะบัวได้อยู่
คือว่า อยู่พุ่นอยู่พี่เนาะ
อยู่บุญอยู่
พุ่นแดอยู่พี่
แม่น
พี่
แดคือว่าแหละ
อือฮึ
หมายความว่าตอนนี้ก็ยังเปิดไฟเขียวอยู่เนาะ
แม่นแม่น
เปิดอยู่ยังบ่มีผู้ว่ามา
ยังเปิดอยู่ยังบ่
ยัง
ยังบ่มี
ทันมี
บ่มีไผ
จริงใจเนาะ
ตัว
เข้ามา
แม่นแม่น
มีผ่านไปละค่ะ
ผู้สิ
จังใดเด้เนาะหนุ่มๆเนาะ
มา support เฮาเนาะผู้มาเลี้ยงมาเกือเฮาก็บ่มีมันบ่มีเราก็ต้องดิ้นรนหาเอง
อื
อืม แต่มันบ่มี
มแม่นละ
ต้องสู่ชีวิตเองเนาะ
สูงมาก
สู่จนได้เฮือนเนาะเอ้ยใครแต่สู่มาจนได้เฮือนได้ชาน
ได้ก็เพราะนี่บ่รู้ลาสมูแล้วก็บ่ ฝนบ่ห้ำหัวเลย
ไปดูอยู่สำนี่แหละเนาะ
อืมก็ แม่นความเนาะใช้ชำได้นี่ก็โอเคเลย
ผู้ดีคักได้นี่ผู้ดีอบอุ่น
เนาะ แม่น อือ อ่ะซะทางเฮาก็สิบ่รบกวนเนาะแม่เนาะทางเฮาก็สิได้
โดยโดย
ขอตัวลำลาเมื่อเอ้ย
โดย
เจ้า
ก็ขอขอบคุณขอบคุณเอื้อเนาะที่ว่าเสียสละเวลามาให้เฮาโอ้
โดยโดย
เจ้าเจ้า
ลมเนาะ
โดย
โดยโดยอ่ะซะเอ้ยขอลาเมื่อก่อนโดย
สบายด
เจ้า
สบายดี
สีบายดีเป็นกำลัง
สบาย
โดยเนาะทางอันสวาสนาก็ได้โอ้ได้ลมกับอัน สาวใหญ่เฮาเรียบร้อยแล้วเนาะสาว สาวสุขีเรียบร้อยแล้วเนาะก็ขึ้นก็ยังว่างอยู่ขึ้นว่าเนาะ ยังบ่มีคนมาคุยมาโอมาลมเนาะมีกับแบบ ผ่านๆพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะมาคุยเออเฮ็ดอย่างอยู่อยู่ไสแบบนี้แล้วก็หายไปเนาะ ยังบ่ทันมีคนที่ฮักแท้จริงใจเนาะ ถ้าน้องๆท่านใดสนใจอยากโอ้อยากร่วมก็ทักทายเข้ามาเด่นมาหากันได้เนาะ อันก็คือว่าเฮือนอันนี้ก็คือเฮือนของเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นสร้างไว้ก็แต่เพิ่นไปทำงานกรุงเทพสมัย แต่ก่อนพู้นเนาะแต่ลูกเพิ่นยังน้อยๆพู้น บัดนี้ก็ได้สร้างบ้านไว้ก็พอได้อยู่ แต่ตอนนี้เพิ่นก็บ่ได้ไปทำงานแล้วก็เลย อยู่ไปแบบนี้เนาะโดยขอบคุณขอบคุณเด้อเนาะ ทาง เอฟ ซี ของสาวาสนาหลายๆที่ติดตามรับชม ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เด้อเนาะสิได้ขอตัวลำลากลับบ้านสะก่อนจบคลิปไว้สำนี้สะก่อนเนาะใส่กล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อเนาะ